อรุณสวัสดิ์วันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่สามใช่ไหมหนึ่งสองตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ลบสี่องศาเซลเซียสทุกคน
สาม
ตื่นขึ้นมาดูพยากรณ์อากาศบอกว่าหิมะฝน
ตก
หิมะฝนโปรยโปรยนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นมีหิมะสักก้อนเลยอะ
แล้วมันจะตกทีหลังเนี่ย
อืม วันนี้ไนกี้ห่อเป็นแหนมเลยนะ สามชั้นนะทุกคน ลบสี่องศา
ทานตั้งหากแล้ว
สู้ภัยหนาวไง วันนี้เราจะไปพระราชวังกู้กงนะ แต่เรายังไม่ได้จองตั๋วอะไรทั้งนั้น ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วที่หน้างานไปลุ้นกันว่าเราจะได้เข้าไหมนะ เพราะว่าเราอ่ะไม่อยากจองไว้ เรากลัวว่าเราจะไปกำแพงเมืองจีนวันนี้ แล้วก็วันพรุ่งนี้ค่อยไปกู้กง แต่ว่าถ้าหิมะตกมันคงจะหนาวมากที่กำแพงเมืองจีน ก็เลยว่าเออจะไปกู้กงวันนี้แหละ พรุ่งนี้อากาศดีขึ้นค่อยไปกำแพงเมืองจีนนะ มื้อเช้าเราก็ฝากท้องกันที่ร้านข้างล่างเหมือนเดิมนะ มีช็อกโกแลตร้อนแล้วก็
แล้วก็
ชีส egg เดี๋ยวเรามาดูชีส egg กัน โอ้ ชีส egg
อาตอน
เนี่ย จากสีฟ้าไปต่อสีแดง ลายที่หนึ่ง เหมือนที่ไป Universal เลยอะเวลาเดินมันก็ร้อนนะ อยู่ข้างใต้เนี่ยมันก็ร้อนนะกี้ ใช่ไหมแต่พอออกไปปุ๊บโหปืดเลย หนาวมาก เนี่ยอยู่คนละฝั่งกับ Universal จริงๆด้วย เนี่ยเราจะไปอันเนี้ยเขาตรวจพาสปอร์ตนะตำรวจอะไปไหนต้องมีพาสปอร์ตไว้ตลอดเวลานะประเทศนี้ คือตอนก่อนออกมาจาก Universal เขาก็ขอตรวจพาสปอร์ตไง แต่ขาเข้าไม่ได้ตรวจตำรวจอะต้องมีพาสปอร์ตตลอด
乘客排成两队
ซื้อตั๋วซื้ออะไรก็ต้องใช้พาสปอร์ตอย่างเดียวเลยอะเขาเห็นหน้ากี้ปุ๊บเขาให้ผ่านเลยหรือเปล่า เขาว่าโอเคโอเค เชิญเลยใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่ใจกลางเมืองปักกิ่งแล้ว Security Check แบบทุกโฉนทุกแห่ง ตำรวจเยอะมาก
พระราชวังแม่พระราชวังต้องห้ามอยู่ตรงไหน
นี่ไงกี้มองไปทางขวามือสิกี้เห็นไหมน่ะ
ไม่เห็น
เนี่ยพระราชวังต้องห้ามอยู่ฝั่งโน้น
มันต้องห้ามแล้วเราจะมาทำไม
ทุกคน ทำไมมันดูงงง
มันต้องห้ามแล้วเราจะมาทำไม
ดู ดูแบบว่าเนี่ยพระธาตุเหมาอยู่ตรงนู้น เห็นปะ เรามาผิดด้านหรือเปล่าแถวนี้มันคือเข้ามิวเซียม แต่ตรงที่เขาเยอะๆตรงนู้นน่ะ คือเข้าไปตรงจัตุรัสเทียนอันเหมิน เรามาผิดด้าน แล้วทำไมมันคนเยอะอย่างเงี้ย เราจะได้เข้าไหมเนี่ย กี่วันถึงจะได้เข้าเนี่ย พอเดินออกมาจากสถานีมันก็จะให้บอกว่า Museum of China ไปเมื่อกี้ที่เราไปกับเทียนอันเหมินไปทางนี้ ปะ นี่แหละที่คนต่อคิวประมาณสามแสนล้านคนอยู่ตรงเนี้ย Oh my god วันนี้วันศุกร์นะ ไปถาม policeman มาแล้ว เขาบอกว่า ถ้าจะไปพระราชวังกู้กงอ่ะ ให้ลงไปสถานี เหมือนเดิมแล้วก็ข้ามแผ่นแผ่นดินนี้ไป ลอดใต้สะพานแบบนี้ไปขึ้นด้านนู้น
พระราชวังกู้กงคือพระราชวังต้องห้าม
ใช่แล้ว เป็นพระราชวังต้องห้ามแล้วทำไมเราต้องเข้าไปด้วยอ่ะ <laughs>
ยี่เดินให้
โอเค เทียนอันเหมือนคือเข้าไม่ได้เลยคนมหาศาล เปลี่ยนแผนค่ะ เปลี่ยนแผนด่วน หนาว
กำแพงเมืองจีนเหรอ
เราเห็นกำแพงแล้ว เนี่ย กำแพงของพระราชวัง โอ้ย ตายแล้ว ดูตำรวจ คือประชากรหนึ่งแสนคนแถวนี้
ต้น
แต่ว่าตำรวจประมาณห้าหมื่นไปแล้ว เฮ้ย หิมะตก กี้
ไหน
หิมะตกปล่อยๆ
ไหน
หิมะ
ไหน
เนี่ย หิมะตกปล่อยๆ ดูดีๆสิ
ไม่ตกเลยแม่
ทุกคนนี่คือกลิ่นอายของปักกิ่งนะ เนี่ยคือกลิ่นบุหรี่
พระราชวังไม่ต้องห้ามแล้ว
ค่ะ ถึงไหนแล้วคะ
พระราชวังไม่ต้องห้าม
ไม่ต้องห้าม
เอ้าทำไมคิดมันไม่จับ
จริงเราก็อยากแต่ง เป็น ตัวละครในจีนนะ แต่มันหนาวมากเกินไป เราจะไม่ไหว แค่พูดยังไอออกปากเลยอะ เราไม่รู้ว่าชุดมันหนาพอว่าเราจะอบอุ่นไหมอะเดี๋ยวเราไม่สบาย
ยิ่งหนาวในปากเข้าไปอีก
<laughs>
เย็นในปาก
นี่อยากแต่งแล้วล่ะลูก อยากแต่งไหม
พี่ไม่อยากแต่งถ้าแม่จะแต่งแม่ก็แต่ง
<laughs> มันหนาวใช่ไหม
ถ้าแม่อยาก
เนี่ย นะ เนี่ย
แม่จะแต่งไหมล่ะ
คนไนกี้บอกว่าไนกี้ไม่แต่งแต่ให้แม่แต่งเดี๋ยวไนกี้จะถ่ายรูปให้นะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูป
นี้รวมทำผมแต่งหน้าอยู่ที่สองร้อยสี่สิบแปดหยวนนะ
สองร้อยสี่แปดหยวน
ใช่ รวมตีเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมั้งประมาณนี้คูณสี่สิบหก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ก็กี้ไม่แต่งกับแม่อะแต่กี้จะต้อง ถ่ายรูปให้แม่นะ
ชอ หลังจากนี้จะดูตรงกระจกแล้วก็โทษนะ
ทุกคนหิมะตกเอาแต่งออกมาปุ๊บหิมะตกเลยอะ โอ้ my god เนี่ย ว้าว ดีใจไหมได้เจอหิมะ
ใช่
ฮะ
เคยเจอแต่หิมะเทียม
ใช่ อุ้ยดีใจมากเลยอะหิมะตกวันนี้พอดีเลยอะวันที่เราแต่งหน้าสวยๆคือแบบมือโปรมากอะทุกคน คือนั่งแป๊บเดียวปุ๊บบอกว่าห้ามเอาหน้าขาวนะเอาหน้าปกติธรรมดา
สวยไหมทุกคน
เอาหน้าคนน่ะดูสิ สวยไหม
ถ้าสวยถ้าสวยพิมพ์หนึ่ง
<laughs>
ถ้าไม่สวยพิมพ์สอง
ถ้าสวยพิมพ์หนึ่งนะไม่สวยพิมพ์สอง
ใช่
ว้าวหิมะตกแล้ว ไนกี้หิมะตกแรงมากเลยอ่ะ กี้ไหวไหมลูก เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่า เนี่ยคนเดินเข้าไปรูนี้กันหมดแล้ว เนี่ย
แข็งใสอร่อย
ทุกคนตอนนี้พี่เขากำลังหามุมให้เราอยู่นะ ซึ่งเราจะต้องต่อคิว เพราะว่ามุมนี้มันสวยมาก โอ้โห หนาวมาก ลบประมาณลบสี่องศาทุกคน ดูมือ มือตายไปแล้ว โอ้ my god
มาดูนี่ แม่
กี้ไม่หนาวเลยกี้สนุกมากเลยอ่ะ
ตามมานี่
<laughs> ตามไปไหนอ่ะ
เมียว
โอเค โอเค เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไป ไปเดินขึ้นเขา ดูพระราชวังดีกว่า เพราะว่าเราจะไม่เข้าไปข้างในแล้วนะ เพราะว่าคนเยอะมาก ตอนนี้องค์หญิงหิวข้าวมาก องค์หญิงต้องการรับประทานข้าว ได้เมนูมาแล้ว ก็จะเป็น น้ำเปล่า หนึ่งขวด แล้วก็เจ็ดหยวนนะทุกคน เนี่ยผ่านอาลีเพย์ เอ้า เหมือนมันลบให้สามอ่ะ เหมือนมันเป็นสามสิบอ่ะ แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์ลดให้อ่ะ คูปองลดให้เหลือยี่สิบเจ็ดหยวน เกี๊ยวน้ำบวกไข่ดาว
โอ้ยหนาวหนาวอย่างเงี้ยต้องกินอะไรร้อนๆว้าวว้าวรสชาติดีมากแบบรสดีสิบซองอะรสดีสิบซองเลยอะเมื่อกี้เราลองชิมก่อนลูกรสดีสิบซองแบบน้ำซุปแบบเข้มข้นมากแล้วดูเกี๊ยวก็สิรอนานมากต้องอร่อยนะจริงๆอ่ะหิมะที่ปักกิ่งไม่ได้ตกบ่อยๆนะทุกคนเราโชคดีมากที่มาเราเจอหิมะที่ปักกิ่งแต่เราไม่ได้เข้าไปในกู้กงนะมันหนาวอ่ะแล้วเราก็ไม่ได้จองไว้ด้วยนะไม่ได้จองตั๋วล่วงหน้าไว้ แต่เราอ่ะก็อยากใส่ชุดถ่ายรูปนี่แหละรอบๆก็สวยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวทานเสร็จว่าจะ เดินไปสวนสาธารณะ จิ่งซาน ซึ่งมันเป็นเหมือนเนินเขาขึ้นไปแล้วมองลงมาเห็นพระราชวังกู้กง
ไปไปเร็วเร็ว
ในวันหิมะตกที่เดินไม่ไหวเราก็ต้องนั่งแท็กซี่นะ ถึงเขาจะโขกเราสี่สิบหยวนเราก็ต้องนั่ง เพราะว่ามันหิมะตก มือแข็งไปหมดแล้ว ห่างจากตรงนี้นะประมาณเราดูแมปประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะ แล้วเราก็จะต้องเดินขึ้นเขาไปอีกเพื่อจะไปดูพระราชวังต้องห้าม ในมุมสูงนะ
ทำไมขนตาล่างต้องควายบิน
เออ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วจิงซาน
จิงโจ้
คนพื้นลื่นมากเลยอ่ะเป็นหิมะอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวเขาจะต้องตรวจตัวก่อนนะ ตรวจตัวก่อน สามหยวนนะ ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง
全价票一人，优惠票一人。全价门票一人。
ตอนนี้มันขาวโพลนไปด้วยหิมะ ดูดิ ขาวโพลนไปด้วยหิมะ ซึ่งเด็กชายไนกี้ชอบมาก <laughs> สวัสดีฉัน หนาวมาก เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขาไปนะ ขึ้นเขาไปข้างบน โอ้ย เจ็ดสิบเหรอ เจ็ดสิบเมตรเหรอ ไป ไปกี้สู้ไหมครับ ระวังลื่นนะครับ
มันไม่ลื่น
ที่เราต้องขึ้นไปก็คือ ตรงนู้นนะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน กี้นั่งรอตรงนี้ก่อนนะลูกนะ
你在这我给你拍一张那个背景。
游客您好，请不要踩踏空间座椅，谢谢您的配合。踏空间座椅，谢谢您的配合。
เหยียบกระโปรงตัวเองเดินขึ้นก็เหยียบกระโปรง กี้ระวังลื่นหิมะนะลูก
พ่อกินเลยเลยเลย
ดู ดูคน ดูคน คนเยอะมากคุณแม่ <laughs> เอ๋เรามาทำอะไรที่ตรงนี้คนเยอะมาก โอ้ my god หลีกทางให้องค์หญิงด้วยค่ะ หลีกทางให้องค์หญิงถ่ายด้วยค่ะ ฉันรู้แล้ว เพราะว่ามันมีหิมะนี่แหละ คนเลยมาถ่าย
ที่แม่กำลังเดินไปบนฝั่ง
น่าจะเป็นเพราะหิมะ พอหิมะตกเขาก็จะมาถ่ายรูปเก็บกันอ๋อ อะไรของคุณพี่ คุณพี่จะหมุนรอบตัวเองไม่ได้ เราหนาวเข้าขั้นสุดแล้ว เราว่าเราจะกลับไปไทกูลี่ดีกว่า เนาะ
กี้กี้ถ่าย
ไปกลับโรงแรมแล้วก็ไปไทกูลี่ดีกว่า
กี้ถ่ายรูปกับ snowman แล้วก็ตอนถ่ายเสร็จกี้หยิบ
ไปซินเทียนตี้
snowman มาปาตู้
อืม
แล้ว snowman หน้าทิ่มเลยแต่ยังไม่ระเบิด เอ้ยเคยส่งได้จริงเมื่อกี้ที่ส่งผ่าน
เรากำลังออกจากสวนสาธารณะจิ่งซานนะทุกคน ข้างหน้าเราก็เป็นพระราชวังกู้กงเลยนะ คนแบบเยอะมากวันนี้คือแบบ เยอะแบบ เดี๋ยวให้ดูจำนวนประชากรข้างหน้านะ จำนวนของประชากรข้างหน้าคือ คนทั้งประเทศจีนมาอยู่กันตรงนี้แล้ว อยู่กัน พระราชวังกู้กง จุดเชื่อมต่อมา สวนสาธารณะจิงซานนะ ตอนนี้เราไม่มีกิจกรรมทำแล้ว
แกงนก
บ่ายสามครึ่ง ยังเหลือเวลาอยู่ เราก็เลยซื้อตั๋ว รถบัสชมเมืองนะ เนี่ย มายืนรอกับพศจีน
หิมะอันนี้มันแข็งตัวไปแล้วอ่ะ หิมะอันนี้
มันไม่ใช่รถชมเมืองอะกี้ มันกลายเป็นรถเมล์ปลากระป๋องไปแล้ว เรานั่งแท็กซี่กลับไปที่เดิมยังจะดีกว่า เรามาอัดเป็นปลากระป๋องอยู่ในนี้ รถบัสมาจอดตรง เอ่อ สถานีเทียนอันเหมินตรงที่เราขึ้นมาพอดีนะ เราก็เลยเข้ามาในตรอกเหมือนเดิม ย้อนขึ้นมา ใกล้ๆกับร้านชุดเราพอดีเลย เนี่ยถึงร้านชุดแล้ว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยดีกว่า สี่โมงเย็นแล้ว
ที่หนาว
หนาวแล้ว ไนกี้ก็หนาวแล้วแม่ก็แข็งแล้ว ใช่ไหม อยู่ในบ้านนะทุกคนนะ เข้ามา เหลือแต่หน้าผมหายไปแล้ว คนเขาคงงว่าคนคนนี้ทำไมแต่งหน้าจัดจังเลยคะ แต่งหน้าโตอินมาก
หน้าเรายังไม่ลบ
ยัง จะไปช้อปปิ้งในสภาพนี้ไหวไหมเนี่ย
น่าจะไหวนะ
ไหวนะ สวยใช่ไหม <laughs> ให้แม่แต่งแบบนี้ทุกวันได้ไหม ฮะ กี้ให้แม่แต่งแบบนี้ทุกวันได้ไหม
ขนตาล่างควายเบบี้
ขนตาล่างคลายเบบี้
ผู้การ
เราออกมาจากสถานีที่โรงแรมเราแล้วนะ
ลบสามองศา
ตอนนี้ลบสามองศาหิมะปรอยๆ เดี๋ยวเราเดินไปประมาณเจ็ดร้อยเมตร ถึงซาริถุนนะ
เจ็ดพันเมตรเลยเหรอ
โอ้ แล้วเดินยากมาก พื้นมีแต่หิมะ จริงๆเราออก ประตูเนี้ยใกล้เลยอ่ะ จะได้ไม่ต้องเดินทนหนาว เพราะว่าไทกุเลียนอยู่ข้างหน้าเลย ตรงตึกลายๆเนี่ย ตรงตึกเปิดไฟลายๆวับแวบวับแวบ เดี๋ยวขอดูก่อนนะนี่ประตูอะไรทางออกอะไร
แป้งตกลงมาจาก
เนี่ยทางออก F นะ
ทำไมมีแป้ง
เราไปออกทางออก A อะทางออก F เนี่ยถึงเลย
อ๋อแล้วทำไมแป้งมันเย็นนะแป้งเย็นเหรอ
ถึงแล้ว
เอ๊ะทำไมมีแป้ง
เดินอีกนิดนึง
หนูทานอะไรครับ ไส้กรอกปักกิ่ง
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสาน อร่อยไหม มันอร่อยนะแม่ว่า
ไส้กรอกอีสาน
<laughs> เราเข้ามาในไทกุลี่แล้วนะ นี่มีแว่น Gentle Monster ด้วย เผื่อใครอยากช้อปปิ้ง เหมือนมีคุณตำรวจมาอยู่ร่วมทางทุกที่ เรามานั่งพักที่สตาร์บัคก่อนนะทุกคน เพราะว่า เราจะต้องเติมความอบอุ่นให้ร่างกายด้วยช็อกโกแลตร้อน ไม่งั้นเราเดี้ยงแน่ หนาวมาก <laughs> ข้างในนี่ Heattech หนึ่ง Heattech แบบหนาใช่ไหม ไหมพรมอีกหนึ่งชั้น ไหมพรมคอเต่าหนึ่งชั้น เสร็จแล้วก็ไหมพรมสีขาววันนี้อีกอะ แล้วก็เสื้ออีก เสื้อกันลมเนี่ย
แล้วของกี้อ่ะ
ของ Heattech หนึ่งชั้น ไหมพรมหนาหนึ่งชั้น แล้วก็ เสื้อแดง North Face เนี่ย กี้อุ่นไหม อุ่นไหม ไม่ค่อยอุ่นเหรอ ยังหนาวอยู่เหรอ งั้นพรุ่งนี้ต้องเติมสองชั้นแล้วนะ ต้องเติมเป็นสามชั้น Heattech Heattech หนึ่ง เสื้อ ไหมพรมหนึ่ง แล้วก็เสื้อไหมพรมเป็นสองไปเลย ให้หนาปุ๊กไปเลยนะพรุ่งนี้นะ จะอารมณ์คล้ายๆกันกับที่เฉิงตูอะ ที่เฉิงตูก็จะเป็นแบบนี้เลย ที่ไทกุลี่ แถวแถวตึกแพนด้า วิเวียนเวสต์วูด มันมันลงไปใต้ดินไม่ได้หรอตรงเนี้ย เหมือนมันมีใต้ดินอยู่ไม่ใช่หรอ เราออกจากลิฟต์มาก็เจอเลยทุกคน Pop Mart
เบบี้มอลลี่
มอลลี่เหรอ
แม่ 欢迎光临泡泡玛特，看到那只胖嘟嘟的小宝宝了吗？它是艺术家碧琪用自己的名字命名的，甜美的色彩是否特别治愈？
ยังไง
ได้กล่องจุ่มมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปจุ่มกันนะ
ไปไปจ่ายตังค์กันดีกว่า
เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรม
อ้าว ของใครครับ
ถุงเล็ก
แม่เป็น member Pop Mart ด้วยอะไปสมัครตอนไหนอะ อะ
ไม่ไปสมัคร
ตอนนี้เราได้จุ่มเด็กแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไป เดินสำรวจรอบๆ แล้วก็หาอะไรกินก่อนกลับเข้าโรงแรมนะ ตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นแล้ว กดลิฟต์มาที่ชั้นห้านะ ชั้นฟู้ด
เดี๋ยวเราไปกินอาหารกันก่อนแล้วก็กลับโรงแรมเลย
อือฮึ ใช่ไหม กี้อยากกินข้าวกับอะไรเอ่ย
ข้าวกับมาม่า
มาม่าอีกแล้ว
แล้วกี้อยากกินมาม่ากี้ชอบกินมาม่า
ก็เป็นร้านอาหาร พรึบเลยเนาะ ทั้งฟลอร์ ทั้งฟลอร์เป็นร้านอาหาร เลือกเอาเลยครับ กินข้าวกับไก่กับไข่ดีกว่า
อุ้ยเก้าอี้เบา ไม่กินก่อน
กี้ กี้ลองชิมซิเป็นน้ำอะไร
ไม่กินก่อน
มันเป็นน้ำเลมอนหรือเปล่า
น้ำมะกรูดที่ย่าเคยเอามาให้กี้ล้างเท้า
น้ำ <laughs> น้ำมะกรูดที่เอาไว้ล้างเท้าเหรอ
ไม่รู้อ่ะ อันนี้มันเลมอน น้ำมันมะนาว ไม่ใช่
ใช่ มันเป็นน้ำมะกรูดอะ มันเหมือนน้ำมะกรูดเลย กี้ห้ามกินนะ โนโน <laughs> กี้ชิมมาแล้วเหรอ
แค่เอาปากแตะแก้ว
มันขมอ่ะ เอาสั่งน้ำอื่นกินดีกว่า เนอะ มีน้ำโค้กกับน้ำเนี่ย ต้องกินข้าวให้เยอะๆนะ เพิ่มพลังนะ
อันนี้คิดว่าแม่ได้ตัวนี้พ่อหิมะโดนรถเหยียบ
ตอนนี้ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ทุ่มครึ่ง เรากำลังจะ
พ่อหิมะ พ่อหิมะโดน
ระวังลื่นนะลูก
พ่อหิมะ
อุ้ยแม่เห็นคนเขาลื่นตรงนี้แหละ ทำไมพอตกดึกขึ้นดึกขึ้นคนเยอะขนาดเนี้ย ฮะ ตอนเดินมากินข้าวเมื่อกี้คนยังไม่เยอะขนาดนี้เลยอะ หรือว่าเขาเลิกงานดึกที่เนี่ย เขาเลิกงานกันทุ่มนึงเหรอ
ไม่รู้